นาทีใครมีคำถามอะไรไหม ใครมีคำถามอะไรจะถามอาจารย์ก่อนไหมครับ ระหว่างรอเพื่อน อีกสักแป๊บหนึ่ง ถ้าไม่มีก็ไปรับเอกสารนะครับ อยู่ใน classroom เนาะนะครับ อยู่ใน classroom นะครับเนาะเป็นตอนที่5นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคได้ยินเสียงอาจารย์เนาะวีรยุทธ์ได้ยินเสียงอาจารย์เนาะ ได้ยินไหม อาจารย์ไม่ได้ยินเสียงเราอ่ะ
พี่นะครับได้ยินไหมครับ
โอเค โอเคครับมาเดี๋ยวมาเริ่มเรียนกันเลยนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับจะเป็นตอนที่5แล้วก็คือเราผ่านจุด กลางภาคกันมาแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นเริ่มของเรื่องของหลังกลางภาคแล้วนะครับเนาะเป็น final ละนะครับ ก็คะแนนก็อย่างที่ได้เห็นกันไปนะครับส่วนใหญ่ก็ยังทำกันไม่ได้เนาะอาจารย์ก็เลยมีความจำเป็นจะต้อง นัดพวกเรามาเรียนมาเจอกันนะครับ ส่วนคนที่ได้ก็เขาก็อาจจะหาเวลาไปดูวิดีโอไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาไปนะครับ โอเค อันนี้เป็นเฉลยการบ้านตอนที่4นะครับซึ่งก่อนสอบกลางภาคอาจารย์ก็ได้ใส่ไปให้แล้วนะครับเนาะอาจารย์ก็ได้ใส่ไปให้พวกเราแล้วนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ มีอยู่ทั้งหมด2ข้อนะครับเนาะก็คือเป็นเรื่องของ อนุกรมของแมคคอรินนะครับซึ่งคนที่สอบมาก็จะได้เห็นเนาะว่าอาจารย์ถามเรื่องอะไรไปนะครับเนาะหลักๆเลยก็คือเรื่องของการ diff นะครับเนาะ diff อันนี้ความหมายคือ diff 2ครั้งแล้วก็แทนเลข0นะครับ เป็นต้นนะครับเนาะ แล้วก็เรื่องของ vector gradient นะครับเนาะมีแมคคอรินแล้วก็มี vector gradient นะครับมีอยู่2ในคิดหลักนะครับ มา เรื่องมาที่ เรื่องแรกนะครับเนาะไม่ใช่เรื่องแรกเรื่องที่จะเรียนกันในวันนี้นะครับเนาะมันคือชื่อเรื่องว่า ชื่ออะไรนะเป็น แบบนึงนะจำชื่อไม่ได้ ชื่อมันก็คือเรื่องของ เอ้ยลืมเฉยเลย ลืมเฉย แป๊บนะครับ เป็นเรื่องของอุปนัยอุปนัยจำไว้แล้วเรื่องคือเรื่องของอุปนัยนะครับเนาะการดำเนินการแบบอุปนัยนะครับเนาะ พวกเราก็น่าจะ เคยเรียนกันมาละตอนสักประมาณม.4 ม.4 ม.5 นะครับเนาะเรื่องของ อุปนัยนะครับ ซึ่ง ไอ้พวกนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้ก็ได้นะครับเพราะอาจารย์ให้พวกเราจดเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับเนาะ ก็สิ่งที่ต้องรู้ก็คือมันมีนิยามอะไรบ้างที่เราจะนำมาใช้นะครับเนาะ เรื่องแรกก็คือเป็นนิยามของเรื่อง หลักการจัดลำดับดีนะครับเนาะหรือ well orderness นะครับเนาะ เขาบอกว่าเฮ้ยจำนวนที่น้อยที่สุด จำนวนที่น้อยที่สุดในเซตของ T เนี่ยนะครับของจำนวนจริงเนี่ยคือสมาชิก S เป็นสมาชิกของ T นะครับเนาะอ่ะแล้วก็สำหรับทุกๆ x เป็นของ T ใดๆจำนวนที่มากที่สุดของเซต T ของจำนวนจริงคือสมาชิก T T เล็กเป็นสมาชิกของ T ใหญ่นะครับเนาะอย่างเช่นไอ้สีเขียวตัวนี้อ่ะเราเห็นสีเขียวตัวนี้ไหม สีเขียวตัวนี้คือช่วงปิด2 2 9เนาะ2 9หมายความว่ามี จำนวนที่น้อยสุดคือเลข2นะครับเนาะแล้วก็มีจำนวนที่มากที่สุดคือเลข9นะครับอันนี้เรียกว่า นิยามข้อที่1นะครับบางคนอาจจะอ่านนิยามแล้วอาจจะไม่เข้าใจว่านิยามมันต้องการสื่อถึงอะไรนะครับอันนี้คือตัวอย่างของนิยามที่1นะครับ ช่วงปิด2 9นะครับเนาะ2เป็นน้อยที่สุด9มากที่สุดเป็นต้นนะครับอ่ะลองมาดูตัวนี้ต่อ นิยามตัวนี้นะครับนิยามที่1เราสามารถแบ่งออกไปเป็นทฤษฎีได้ทั้งหมดอยู่3ทฤษฎีนะครับเนาะทฤษฎีแรกก็คือ1เป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดของ z บวกนะครับ z บวกตัวนี้คืออะไร z บวกนี้คือ จำนวนเต็มนะครับ z บวกนี้คือจำนวนเต็มนะครับ ก็คือจำนวนเต็มบวกนะครับZ คือจำนวนเต็มนะจำนวนเต็มคืออะไรครับ1 2 3 4 5อย่างเงี้ย เลขที่ไม่ใช่ทศนิยมเลขที่ไม่ใช่เศษส่วนนะครับคือจำนวนเต็มบวกเนาะนะครับทฤษฎีที่2ถ้า n เป็นสมาชิกของ z บวกแล้วนะครับจะไม่มีจำนวนเต็มบวกใดอยู่ระหว่าง n กับ n บวก1นะครับ เช่นอาจารย์บอกว่า n สมมติอาจารย์ให้ n คือเลข5แล้วกันนะครับสมมติอาจารย์ให้ n คือเลข5 n บวก1ก็คือเลข6ถูกไหม มันไม่มีจำนวนไหนจำนวนเต็มไหนที่อยู่ระหว่าง5กับ6อะครับมันมีแต่ทศนิยมใช่ไหมอันนี้คือทฤษฎีที่2นะครับ ทฤษฎีที่3ก็คือ สับเซตที่ไม่ใช่เซตว่างนะครับทุกๆสับเซตของจำนวนเต็มบวกนะครับจะมีสมาชิกตัวที่น้อยที่สุด เรียกว่าการจัดอันดับดีนะครับเนาะอันนี้ก็ฟัง ผ่านๆฟังเพลินๆแล้วกันนะครับเนาะ อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้คือนิยามที่2นะครับเนาะไอ้ตัวนี้เรียกว่าสับเซตนะครับ นี่สับเซตนะครับเนาะเผื่อใครบางคนจำไม่ได้นะครับเขาบอกว่าให้ S เนี่ยเป็นสับเซตของ R นะครับเนาะR คือจำนวนจริงนะครับไอ้ R ตัวนี้คือจำนวนจริงนะครับจำนวนจริงคือเลขทุกตัวบนโลกใบนี้ที่มันหาค่าได้นะครับเรียกว่าจำนวนจริงเนาะนะครับยกเว้นอะไรที่ไม่ใช่จำนวนจริงเช่น รูทลบ7อย่างเงี้ย ไม่ใช่ R นะครับ ไม่ใช่ R นะครับ รูทลบ7ก็จะเป็นจำนวนเชิงซ้อนไปนะครับเนาะ เขาบอกว่าให้ S เนี่ยเป็นสับเซตของ R นะครับเนาะ S จะเป็นเซตอุปนัยนะครับเมื่อ1เป็นสมาชิกของ S นะครับ และถ้า K เป็นสมาชิกของ S ด้วยนะครับจะได้ K บวก1เป็นสมาชิกของ S ยกตัวอย่างเช่นอันที่2บอกว่าเซตของจำนวนจริง R เป็นเซตอุปนัย อันนี้ถูกนะครับความหมายคือยังไงความหมายคืออย่างนี้ สมมุติอาจารย์หยิบ เลขอะไรก็ได้มาเลขหนึ่งสมมติหยิบมา1 1.7 1.7 อาจารย์เอา 1.7 ตัวนี้ไปบวกกับเลข1 หรืออาจารย์เอาไปบวกกับเลข5ก็ได้มันก็จะเท่าไหร่ ได้ 6.7 ถูกไหม 6.7 ตัวนี้เป็น R ไหมเป็นก็อันนี้คือเซตอุปนัยซึ่งเลขทุกตัวนะครับบนโลกใบนี้นะครับที่มันอยู่ใน R นะเธอจะบวกเธอจะลบเธอจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับคำตอบของมันอ่ะจะเป็นเซตอุปนัยเสมออย่างเช่นเป็น R ลบ 5.9 อย่างเงี้ยสมมติเอามาบวกกับ2มันก็จะได้อะไรลบ 3.9 อันนี้คือเซตอุปนัยนะครับ แต่ตัวอย่างที่3ไม่ใช่ ทำไมตัวอย่างที่3ถึงไม่ใช่พวกเราลองดูนะ สมมติอาจารย์เอา1กับ2บวกกัน1บวก2เป็นอะไรเป็น3 3 3อยู่ในเซต S ไหมอยู่โอเค3ใช่ อาจารย์เอา6 6ตัวนี้ไปบวกกับ1 6บวก1ได้เท่าไหร่ครับ ได้7ถูกไหม7อยู่ในเซตของ S ไหมครับ ไม่อยู่ถูกไหม เพราะเซตของ S มีแค่1 2 3 4 5 6 7ไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเซต S นี้จึงไม่ใช่เซตที่มันเป็นเซตอุปนัยนะครับ โอเคไหม อันนี้คือหลักการของมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเฮ้ย ทฤษฎีต่อไปจะเป็นยังไงนะครับหนึ่งนิยามนะครับหนึ่งนิยามแบ่งได้หลายทฤษฎีนะครับทฤษฎีสามารถคิดได้ในหลายๆนิยามนะครับอย่างเช่นตัวนี้ อย่างเช่นนี้นิยามที่1ใช่ไหมก็แบ่งมาเป็น3ทฤษฎี นะครับไอ้ตัวนี้นิยามที่2ก็แบ่งออกมาเป็นอีก2ทฤษฎี นะครับเนาะ2ทฤษฎีนี้ทฤษฎีที่1ก็บอกว่าทฤษฎีอุปนัยนะครับถ้า S เป็นเซตอุปนัยแล้วนะครับ1ก็เป็นสมาชิกของ S จำนวนเต็มบวกทั้งหมดจะอยู่ใน S นะครับเนาะอันนี้ฟังผ่านๆไม่ต้องซีเรียสนะครับเนาะ หลักการของอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะครับหมายความว่าถ้าให้ Pn เป็นพจน์เชิงนิยามบนเซต n นะครับกล่าวคือ Pn เป็นจริงหรือเท็จสำหรับแต่ละ n ในเซต n ใหญ่ นะครับสมมุติว่า Pn มีสมบัติ2ข้อต่อไปนี้คือ1 Pn เป็นจริงอันนี้คือสิ่งที่เราจะได้ทำกันต่อนะเดี๋ยวเราจะต้องมีการเช็คนะครับว่าอันนี้เป็นอุปนัยหรือเปล่าโดยการเช็คอันดับที่1ก็คือเช็คว่า P1 เป็นจริงหรือเปล่า นะครับ ถ้า P1 เป็นจริงแล้วเช็คต่อมาคือ PK บวก1เป็นจริงด้วยไหมถ้ามันถูกทั้ง2ข้อ ถ้ามันถูกทั้ง2ข้อก็แสดงว่าไอ้ตัวนั้นแหละเป็นเซตอุปนัยนะครับเป็นการอุปนัยทางคณิตศาสตร์โอเคไหมครับแต่ถ้าสมมติเราเช็คข้อ1ปุ๊บข้อ1ผิดเลยข้อ1ไม่ใช่ก็คือจบข่าวเลยนะเธอก็ไม่ต้องมาไปทำข้อ2ต่อนะครับเนาะเช็คข้อ1เสร็จปุ๊บมาเช็คข้อ2ต่อนะครับ หลายคนอาจจะฟังแล้วงงนะครับอาจจะลองมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับเพื่อป้องกัน ความงงนะครับ นี่ตัวนี้ โจทย์ก็บอกว่าจงพิสูจน์โดยใช้อุปนัยทางเชิงคณิตศาสตร์ ให้แสดงว่าตัวนี้มีค่าเท่ากัน นะครับเมื่อกี้มันมีอยู่2ข้อใช่ไหมครับข้อที่1เขาบอกว่ายังไงครับข้อที่1บอกว่า ถ้าจะเป็นเชิงอุปนัยได้1ก็คือ Pn P อะไรนะ P1 ต้องเป็นจริงนะครับ P1 คืออะไรเราต้องกำหนด Pn ก่อน Pn คืออะไรครับ Pn ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกครับ Pn เท่ากับPM แทนนะครับเนี่ย1บวก2บวก3บวกจุดจุดจุดไปถึงบวก n ตัวเนี้ยนะครับเนาะเท่ากับ n ส่วน2คูณ n บวก1ตัวเนี้ย เรากำหนด pn ก่อน จากนั้น step ที่1คือการหา P1 นะครับหา P1 หา P1 นะครับ P1 ก็จะมีค่าเท่ากับอะไร เราก็เอา1อ่ะไปแทนใน ฝั่งนี้นะครับเนาะ n ตัวนี้ก็จะเป็น1ถูกไหม แล้วก็แทนฝั่งขวามือด้วยนะครับ ขวามือคือตัวนี้นะครับเนาะเอา1ไปแทนใน n นะ ก็จะกลายเป็น1ส่วน2คูณ1บวก1นะครับ P1 ก็มีค่า ฝั่งขวามือก็เป็นอะไรครับ2บวก2เป็น1บวก1เป็น2ใช่ไหม2ตัด2ก็หายไป อันนี้ก็เป็น1เท่ากับ1นะครับ ดังนั้นแสดงว่า P1 เป็นจริงนะครับ P1 เป็นจริง เนาะอันนี้คือการเช็คอันที่1นะครับ การเช็คข้อที่1นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเช็คข้อที่2นะครับ เช็คข้อที่2นะครับ เช็คข้อที่2ก็คือให้เราสมมุตินะครับสมมุติว่า PK เป็นจริง สมมุติว่า PK เป็นจริง นะครับ เราต้องพิสูจน์ เราต้องพิสูจน์ว่า PK บวก1นะครับ เป็นจริงด้วย นะครับ PK บวก1ตัวนี้เป็นจริงด้วยนะครับ นี่นะครับ พิสูจน์เลยนะครับเนาะ ก็หา PK ก่อน PK คืออะไรนะครับ PK ก็คือเธอก็เอา K ไปแทนในสมการนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรอ่ะ1บวก2บวก3บวกจุดจุดจุดบวก k นะครับเนาะก็จะมีค่าเท่ากับ k ส่วน2คูณ k บวก1นะครับ อะไรที่เป็นตัว n นะครับ เราเปลี่ยนเป็นตัว k หมดเลยนะ เห็นไหมนะครับเนาะอะไรที่เป็นตัว n เราเปลี่ยนเป็นตัว k หมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นหลักการของอุปนัยก็คือ ให้เราเอา k บวก1มาบวกทั้งสองข้างเสมอนะครับ เอาเข้ามาเลย ก็เธอก็บวก k บวก1เข้าไปนี่เสริมเข้ามานะครับ เวลาบวกทั้งสองข้างของสมการนะ อย่างนี้นะครับนี่เสริมเข้ามาเลย เห็นไหมเสริม k บวก1เข้ามาทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นก็ทำการ จัดรูปมันนะครับเวลาจัดรูปให้ทำฝั่งขวามือตัวนี้เนาะครับ จัดให้มันกลายเป็นอะไร จัดให้มันกลายเป็นรูปแบบตัวนี้ให้ได้นะครับตัวที่โจทย์บอกเนี่ยนะครับคือถ้ามันกลายเป็นตัวที่โจทย์บอกได้แสดงว่า เราพิสูจน์โดยอุปนัยได้แล้วว่ามันมีค่าเท่ากันนะครับเนาะ จะย้ายแป๊บหนึ่ง โอเคย้ายไม่ได้นะครับไม่เป็นไรก็จัดฝั่งนี้นะครับอาจารย์มีเขียนข้างบนแล้วกันเนาะเธอก็รวมไปนะครับ ทำให้มันกลายเป็นตัวนี้ให้ได้นะครับเนาะ ก็ มีอะไรเหมือนกันนะครับดึงตัวร่วมเนาะ มี k บวก1เหมือนกันใช่ไหมเธอก็ดึงตัวร่วมออกไปนะครับ มันก็จะกลายเป็น k ส่วน2มันก็จะกลายเป็น k ส่วน2นะครับ คูณกับ k บวก1คูณ k บวก1นะครับเนาะดึง k บวก1ออกไปนะครับ อันนี้โจทย์เอ้ยไม่ ไอตัวนี้โจทย์ก่อนนะครับนี่เดี๋ยวจะมาเขียนนี่ k บวก1เราก็ทำการดึง k บวก1ออกไปนะครับ ดึงออกไปปุ๊บสมมติเราดึง k บวก1ออกไปมันจะกลายเป็น k บวก1แล้วคูณอะไรครับคูณ k ส่วน2บวก1ถูกไหมถ้าสมมติเรากระจายกลับเข้ามา มันจะกลายเป็นตัวนี้ถูกไหมครับแต่เราทำแบบนี้เนี่ยมันจะรูปร่างหน้าตามันจะไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์มันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดึงตัวร่วมแบบนี้นี่คือดึงผิด นะครับเนาะอันนี้คือการดึงผิดนะครับเนาะ ตัวนี้คือการดึงผิดนะครับเนาะแล้วทำยังไง ให้มันรูปคล้ายกันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็หาคอรนอก็ได้นะครับเนาะอันนี้ส่วน2ใช่ไหมเราก็หาคอรนอไปนะครับทั้งหมดส่วน2ปึ๊บอย่างนี้นะครับ ก็ไอตัวแรกก็เป็น k เนาะ k คูณกับ k บวก1นะครับไอตัวหลังก็เป็น2คูณกับ k บวก1ตัวนี้ นะครับ จากนั้นค่อยทำการดึง k บวก1ออกไปนะครับเนาะ k บวก1คือตัวนี้ ก็ทำการดึงมันออกไปนะครับมันก็จะกลายเป็น k บวก1คูณกับ k บวก2นะครับหาร2นี่ ตอนนี้เรามาดูซิว่ามันหน้าตาคล้ายกันหรือยัง เฮ้ยคล้ายคลึงกันละนะครับมีเลข2เห็นไหมมีเลข2มาละนะครับเนาะ แต่สิ่งที่ต้องการแสดงก็คือมันต้องมีตัวมัน1ตัว แล้วก็บวกของมันเพิ่มอีก1ตัวถูกไหม ซึ่งในตัวนี้มันมีเลข2โผล่มานะครับเราก็ใช้เลข2ตัวนี้ให้เกิดประโยชน์นะครับก็คือเปลี่ยนเป็น k บวก1ก็เป็น k บวก1แล้วก็บวกกับเลข1ไป ส่วน2เหมือนกันหรือยัง เหมือนกันหรือยังครับส่วน2อยู่ตรงนี้ เห็นไหม ส่วน2อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ n ในที่นี้ n มีค่าเท่ากับ k บวก1ถูกไหม แล้วก็บวก1อยู่ตรงนี้ เห็นไหม n ตรงนี้ก็คือ k บวก1นะครับเนาะเหมือนกันเดะนะครับเนาะเหมือนกันเดะ แสดงว่าดังนั้นนะครับนั่นคือ pk บวก1เป็นจริงนะครับ เป็นจริง นะครับก็เรียบร้อยนะครับนี่คือการพิสูจน์แบบอุปนัยนะครับ หลักการก็คือสรุปหลักการนะครับมีอยู่2หลักการหลักการที่1ก็คือแทน p1 ไปก่อน นะครับแทน p1 ไปก่อนแทน p1 เสร็จปุ๊บนะครับถ้า p1 เป็นจริงก็มาทำ step ที่2ต่อนะครับก็คือการบวก k บวก1เข้าไปทั้ง2ข้างนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราทำ p1 ไม่เป็นจริงเราก็ไม่ต้องทำต่อนะครับคือมันผิดเลยทันทีนะครับเนาะ โอเคมาดูข้อต่อไปนะครับข้อที่2ของเรานะครับหลักการเหมือนกันละหลายคนอาจจะเริ่มจับหลักการได้นะครับเนาะข้อที่2ตัวนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับก็หนึ่งก็คือ แทน p1 ไปเนาะนะครับแทน p1 ไป p1 ก็จะกลายเป็นอะไรครับ p1 ก็จะมีค่าเท่ากับ2คูณ1เท่ากับตัวนี้1คูณกับ1บวก1นะครับเราก็จะได้2เท่ากับ2เป็นจริงไหม ดังนั้น p1 เป็นจริงนะครับ โอ เค ต่อไปนะครับต่อไปข้อที่2นะครับทำเหมือนเดิมเลยครับทำเหมือนเดิมเลย ก็ บวกอะไรเข้าไปนะบวก k บวก1เข้าไปใช่ไหม ตืดตืดตืดบวก 2n นะครับอันนี้ก็บวก k บวก1เข้าไป ก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบวก 2k บวก1ครับ เพราะว่าไอ้ตัวหลังเป็น2 2n เนาะบวกที่เพิ่มเข้าไปคือต้องเป็น2แล้วก็เป็น k บวก1นะครับบวก k บวก1เฉยไม่ได้นะครับ เวลาทำก็ ต้องทำทั้งสองข้างของสมการถูกไหม n ก็เปลี่ยนเป็น k k คูณกับ อะไรเนี่ย k บวก1ใช่ไหม k บวก1อาจารย์เขียนสีเดียวกันดีกว่านะครับ k คูณกับ k บวก1นะครับเนาะ แล้วก็บวกกับ 2k บวก1เข้าไปนะครับ 2k บวก1เข้าไปนะครับนี้ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ นะครับจากนั้นก็จัดรูปฝั่งขวามือใช่ไหมครับจัดให้มันเป็นแบบตัวข้างบนให้ได้เห็นไหมตัวข้างบนมันเป็น n คูณ n บวก1ใช่ไหมก็แน่นอนครับต้องมีเลข1ออกต้องมีเลข1ออกมาจากตัวด้านหลังใช่ไหม ตัวนี้ทำไงดีเนาะ มีตัวร่วมเหมือนกันคือตัว k บวก1เนาะ ก็ดึง k บวก1ออกไปนะครับ k บวก1คูณกับอะไรครับเหลือตัว k เหลือเลข2เป็น k บวก2นะครับคล้ายคลึงหรือยัง2ตัวนี้ ใกล้เคียงกันแล้วเนาะนะครับเนาะเป็นลักษณะของการคูณกันนะครับ เป็นลักษณะของการคูณกันแต่ว่าไอ้ตัวด้านหลังอ่ะมันต้องมีบวก1โผล่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์เขียนข้างบนนี้แล้วกันนะครับเนาะจะได้ดูเทียบกันไปมันก็จะกลายเป็น k บวก1นะครับบวกกับ k บวก1แล้วก็บวก1ตัวนี้ เห็นไหม ซึ่ง status ของตัว n นะครับ status ของตัว n เนี่ยมันก็คือ k บวก1เห็นไหม n ตัวนี้คือ k บวก1นะ1ตัวนี้คือตัวนี้ นะครับนี่ตัวนี้จบ นะครับ ก็สรุปได้เลยว่า pk บวก1เป็นจริงนะครับ ดังนั้น pk บวก1เป็นจริงนะครับ จบข่าวนะครับจบข่าวแบบ easy easy เห็นไหม easy ไหม easy นะครับ ใครมีคำถามอะไรไหมครับใครมีคำถามอะไรไหมก่อนจะไปตัวอย่างสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมีงานมีอะไรให้ทำนะครับ หาเวลาไปทำ โอเค ตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นการคูณบ้างนะครับเนาะเป็นการคูณบ้างนะครับ การคูณจะแตกต่างจากการบวกไหมนะครับเนาะ มาดูกัน ก็อันดับแรกก็หา p1 เนาะนะครับ step ที่1คือ p ของ1 p ของ1มีค่าเท่ากับ อะไรครับ1ส่วน1คูณ1บวก1ใช่ไหม ฝั่งขวามือก็จะกลายเป็น1ส่วน1บวก1นะครับอันนี้ก็เป็น1ส่วน2ใช่ไหม1ส่วน2เท่ากับ1ส่วน2แสดงว่า p1 เป็นจริงนะครับ p1 เป็นจริง พอ p1 เป็นจริงเสร็จแล้วปุ๊บก็มาทำข้อที่2ต่อนะครับ ทำ step ที่2ต่อนะครับ step ที่2ก็ทำเหมือนเดิมใช่ไหมอันนี้ก็จะกลายเป็น1 1คูณกับ1คูณ2นะครับบวกกับ1คูณกับ จุดนี้คือคูณนะไม่ใช่จุดทศนิยมนะบางคนบอกว่าเป็นจุดทศนิยม3คูณ4ใช่ไหม เราก็บวกไปเรื่อยๆครับจนถึง 1ส่วน k บวก1 k คูณ k บวก1ใช่ไหม ก็เท่ากับฝั่งขวามือคือ k ส่วนกับ k บวก1นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นเพิ่มมันไปอีกหนึ่ง step นะครับตัวที่เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่ง step มาดูกันนะหลายๆคนจะงงว่าตัวนี้ตัวที่เพิ่มเข้าไปคือตัวอะไรนะครับ1คูณ1คูณ2บวกกับ1หารกับ2คูณ3บวกกับ1หารกับ3คูณ4นะครับแล้วก็บวกกับ จุดจุดจุด จุดจุดจุดเป็น1ส่วนกับ k คูณ k บวก1ใช่ไหม ไอตัวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือตัวนี้นะครับ ดูดีๆนะตัวที่เพิ่มเข้ามาคือ บวกกับ1คูณ k บวก1แล้วก็คูณ k บวก2เห็นไหม นะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเราลองดูตรงนี้ไอตัวนี้เป็น k ใช่ไหม k อันนี้คือ k บวก1เพิ่มไปอีก1ตัวนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันต้องเป็น k บวก2เพราะตัวเดิมของมันคือ k บวก1ไงหลักการคือเพิ่มเข้ามาอยู่1 step นะครับหลักการคือเพิ่มเข้ามา1 step นะครับเนาะ เอา รูปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโอเคก็มีค่าเท่ากับอะไรครับฝั่งขวามือก็จะกลายเป็น k หารกับ k บวก1แล้วก็บวกกับ1ส่วน k บวก1คูณ k บวก2ตายแล้ว นี่ตัวนี้นะครับเนาะ โอเคก็เหมือนเดิมครับกระทำกันเอาตัวนี้มากระทำกันจนมันกลายเป็นตัวนี้ให้ได้นะครับเนาะพยายามจัดรูปอะไรมันไปนะครับ ก็ทำไงดี ตัวนี้มันคั่นด้วยเครื่องหมายบวกเนาะนะครับก็หาคอรนอมันนะครับคอรนอคือ k บวก1กับ k บวก2ใช่ไหม คอรนอก็จะเป็น k บวก1ส่วนกับ k บวก2นะครับ ไอ้ตัวนี้มี k บวก1อยู่แล้วนะครับแสดงว่าสิ่งที่คูณกับตัวข้างบนก็ต้องเป็น k บวก2ถูกไหม ฝั่งขวามือก็คือเป็น k บวก1กับ k บวก2อยู่แล้วก็ไม่เป็นอะไรนะครับเนาะก็บวกกับ1ไป จากนั้นก็ทำการกระจายเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น k กำลัง2บวก 2k ใช่ไหมบวก1นะครับปึ๊บ k บวก1ส่วนกับ k บวก2 จากนั้นทำการแยก factor ครับแยก2วงเล็บพหุนามตอนม.2 นะครับเนาะตอนม.2 นะครับ ก็แยกออกมาเป็นอะไรได้k บวก1กับ k บวก1ถูกไหม นะครับส่วนในตัวด้านล่างก็เหมือนเดิม k บวก1แล้วก็เป็น k บวก2จากนั้นก็ทำการตัดมันปึ๊บปึ๊บ นะครับก็ จะออกมาเหลือ k บวก1ส่วน k บวก2ถูกไหมอ่ะเรามาดูเทียบกับตัวข้างบนนะ ไอตัวเมื่อกี้ออกมาเป็น k บวก1ส่วนกับ k บวก2ใกล้เคียงกันหรือยัง บางคนบอกเฮ้ยมาแล้วนี่บวก1มาแล้วนะครับก็แน่นอนนะครับเนาะ ก็ทำการดึงออกมานะครับเนาะเป็น k บวก1นะครับจาก k บวก2ก็จะกลายเป็น k บวก1แล้วก็บวกกับเลข1นะครับเพื่อทำการให้มันมี ลักษณะที่มันใกล้เคียงกันนะครับซึ่งออกมามีลักษณะที่ใกล้เคียงกันเป๊ะนะครับ จบข่าว นะครับจบข่าวเลยนะครับอันนี้ก็คือการพิสูจน์แล้วว่า pk บวก1เป็นจริง โอเคนะครับจบ3ข้อในวันนี้นะครับ มีคำถามอะไรไหม พวกเรามีคำถามอะไรไหมครับคนที่อยู่ในห้องส่ง5คน4คนนะอาจารย์ประทับใจมากนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจารย์ก็อัดวิดีโอไว้ให้ไปทบทวนต่อได้นะครับเนาะก็มีงานต่ออยู่ด้านหลัง2ข้อนะครับ ก็เดี๋ยวให้ส่งภายในวันอังคารนะครับเนาะส่งก่อนวันอังคารแล้วกันเดี๋ยวทำในคลาสรูมให้นะครับ โอเค ถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วก็ วันนี้แยกย้ายกันได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ